สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับมื้อนี้สอพาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับอ.นักบินครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับเฮฮาพารวยครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้สอพาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากเฮฮาพารวยครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณเฮฮาพารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่า งวดนี้อ.นักบินเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ทางสพโชคได้มาตามเพิ่นครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นกับเขาแปดสามตรงๆเนาะครับ แล้วก็เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับ ส่วนงวดนี้สิได้ตัวใดตามสพโชคมาครับ ไปฟังน้ำกันครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์นักบินครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดโศกหมานข้านอ่อนบ่ครับเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ
โอ้งวดสิบหกที่ผ่านมานี่ เจอเลขอันเลยที่เด็ด ผมเจอเลขอัน ผมก็เลยบ่บ่เล่นครับ ผมก็เลยวิ่ง วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะงวดที่แล้วนี่
คือเข้าตรงข้างเลยครับอาจารย์แปดสาม
ใช่นี่ก่อนนักบิน
ครับ ตรงๆเลยครับ
ปาดวิ่งบนสองกับแปด
แปด
ครับ
แปดสามตรงๆ จับคู่ให้นะครับ
ครับ FC ผมถูกกันเพียบเลย
อืม ถูกกัน
อืม
มันมันมันบางหมองมันก็บ่อันแหมบางหมองมันก็อัน
ว่ามัน ครับ
ยังลูกชายผมอยู่ไทยก็บ่อันเขาก็ได้เต็ม
แต่
อืม
ลูกสาวเล่นออนไลน์ก็ได้เต็ม
ครับ
มีแต่ผมพันมันอันพอพอพออันแล้วผมพันวิ่งอย่างเดียว
ครับ
วิ่งบนก็ได้วิ่งล่างก็ได้งวดที่แล้วเนี่ย
เอาได้ทั้งสองอย่างแล้วเนาะ
ครับ
โอ้อาจารย์วิ่งสองวิ่งแปด
ครับ วิ่งแปดบนวิ่งสองล่างได้หมดงวดที่แล้วมา
ปรากฏว่าเขาทึกเขาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง
ครับ
นะครับ
แตกกระจุยกระจาย
อืมถ้า
อืม
ถ้าถ้า FC ผู้ใดติดตามก็คงสิคงสิได้กันทวนทั่วหน้านะเนาะงวดที่แล้วนี่ผมว่าบ่ถือแต่คนบ่ซื้อนะ
ครับ
แม่นจ้ะกลับซื้อบ่ได้ค่ะอาจารย์
อืม
ครับอยู่อันอยู่นี่มัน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 บางหม่องมันก็อันบางหม่องก็บ่อัน ผมก็บ่รู้ว่าหม่องใดบ่อันแน่ ผมก็เลย ผมอยู่จุดนี้จุดเดียว
ครับ
ผมก็เลยบ่ค่อยได้ซื้องวดที่แล้วนี่ผมซื้อ
นี่
ผมวิ่งอย่างเดียว
ข้างเขียน
ครับ
วิ่งบนวิ่งล่างกับพอดีกับพ่อได้กินอยู่หันบ่ได้หลายคือซื้อดอก ผมตั้งใจว่าสิซื้อจักสามจักสามพันพุ่นนะแปดสาม
ครับ
เฮ็ดล็อกไว้แล้วบ่ซื้อเลยตัดสินใจเพราะเห็นว่าอัน เลยบ่ซื้อเลย
เลขตัวนี้มาจังไดอาจารย์ค่อยอั้นอืมผมก็คือเงือดแต่สนี่
ผมก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าเลขล็อกผมมันก็บ่เลขล็อกผมเนี่ย ผมทาได้เลยถ้าถ้าถ้าเข้าแล้วนะถ้ามันเข้าเต็มแล้วจังซี่นี่อย่างหน่อยๆสามงวดถึงสิหลุด
ครับ
แต่เลขวิ่งบ่หลุดแต่แต่ว่าเลขประกบคู่เนี่ยอย่างหน่อยๆสามงวด
ครับ
เอาบ่จังเว้าหยังหลายเนาะเอางวดนี้เลยที่เด็ดเลยงวดนี้
ครับ เอาเลยอาจารย์
ครับ เอาเลขวิ่งบน
อ้าววิ่งบน พี่น้องเขียนตามคำบอกอาจารย์ได้ครับ วิ่งบน
วิ่งบนสาม
วิ่งบนสาม
ตัวเดียวแขนแขน
ตัวเดียวแคนแคน
โอ้
ครับ
ยแข็งบ่
จับคู่
จับคู่
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
ครับสองเบอร์แขนแขนเลยบ่หลุด
สองเบอร์แคนแคนนี่คือบนนะครับ
ครับ
ต่อไปล่างนี่บอาจารย์
มีมีมี
ล่าง
เอาเอาล่างวิ่ง
วิ่ง
วิ่งสาม
สามเพื่อกัน
ครับ
ห่วยเล่นง่ายๆตัวพี่น้องเล่นง่ายๆเลยนะครับ
ครับอืมวันนี้ที่เด็ดได้เด้อบอก FC นะ
ครับ
เอาจับคู่
จับคู่
หกสาม
หกสามเอาบานนี้
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ครับ
อาจารย์มั่นใจเจ้าเปอร์เซ็นต์ครับ อาจารย์งวดนี้
โอ้งวดนี้มันใจถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เอาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์ อืมบ่ต้องว่าแปดสิบดอกคันขนาดนี้แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงคักตรงแน่นอนอาจารย์เนาะแปดสามเนาะ
ครับ ครับ
เด็กเราบ่หลายตัวเลย
เรียกว่า เรียกว่าถึงบ่มีหมองทิ้งกันนะเด็กวิ่งผมก็จะให้จะจะกันเลย
ครับสำหรับผู้มักวิ่งนี่บ่ต้องไปวิ่งอีหยังหลายเลยนะครับ บนล่างเลยงวดนี้นะครับสามตัวเดียวโคโล
สามบนสามล่าง
สามบนสามล่าง เอาเนี่ยนะนะอาจารย์ระว่างเจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่งบนนี่
ตัวบนก็เน้นเจ็ดสาม
เน้นเจ็ดสามนะครับ
ตัวตัวล่างก็เน้นหกสาม
หกสามนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยใน
กลับเลขบ่ค่ะกลับเลขบ่เนี่ย อาจารย์
ครับ
กลับบ่จ้า
เลขผมบ่กลับจักเทียนะครับ ที่ที่เท่ามาดูเห็นบ่
ครับ
จ้า
เลขผมตรงตลอดเลย คือตำแหน่งหลัก
ไม่
ตรงๆบ่ต้องกลับ
หลักสิบครับหลักหน่วยผมนะผม ผมเป็นคนหาเอง มันมันค่อนข้างสีถามาก็คือมาตรงเลยครับ
ครับ
อยังงวดวันหนึ่งเนี่ยผมเน้นสองทายเห็นบ่สองทายล่างนะ
ครับ
ผมให้ไปแต่ว่ามันบ่เข้าดอกครับ จับคู่บ่เข้าแต่มันเข้าเลขวิ่ง
ครับ อาจารย์ก็ให้มาหาสองเด้
ครับ
อืมหนึ่งสองศูนย์สองเก้าสองห้าสองล่าง
ผมให้ ครับ
วิ่งสองล่างอีกต่างหาก
ครับ ครับ
ใช่ตัวว่าแตกคูบนล่างอีก
ครับ
คูล่างอีกเนาะเสียดไป
วันนี้ผมมั่นใจแตกทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
มั่นใจแตกบนล่างนะครับ
ครับ มั่นใจแตกบนล่างเลย แถว FC ผมแถวเพชรบูรณ์น่ะที่ติดตามไอ้เฮห้าอยู่น่ะ ถูกกันเยอะเลย
โอ้ครับ
บางบางคนก็ได้เป็นเป็นหลาย ๆ เลยล่ะ บอกได้เลยเพิ่นอยากให้ผมไปเที่ยวอยู่เนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ก็ว่างสายจากเพิ่นอยู่เป็น
อืมครับ
โอ้เยอะ FC แถวเพชรบูรณ์น่ะเป็นมีสิบสามสิบผู้ละที่ติดตามแบบสื่อจะๆเลยนะ
ครับเอาถ้าพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานร่ำรวยก็อย่าลืมน้ำซ่ากาแฟทั้งอาจารย์ปุโรเดอร์นะครับ
ครับอืมเอางวดนี้ก็สุดท้ายท้ายสุดเนาะอยากให้ FC ของเฮฮาพารวยนี่ลำลำเลยด้วยเด้อติดตามอนักบินไว้อนักบินถ้าเขาแล้วบ่ต่ำก็สามงวด
ครับ
อันงวดนี้งวดที่ใดนี่งวดที่สอง
คือมันหลุดมา มันหลุดมาสองงวดเนาะแต่ว่าเลขวิ่งผมบ่หลุดจังงวด
ค่ะ จ้ะ
ครับ
ที่ผมให้เฮห้าไปน่ะ มันถูกตั้งแต่หกหนึ่งมาแล้วก็มันมาหลุดสองงวด
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดสองงวดน่ะบ่หลุด
ครับ
เพิ่งเข้างวดนี้เป็นงวดแรกครับ
ครับ นับนับงวดวันที่สิบหกเป็นงวดแรกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับถ้าถูกแล้วครั้งผมนี่สิประมาณสามงวดสี่งวดถึงสิหลุด
งวดนี้งวดที่สอง
เอาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปเบิงบ่ต้องไปซับสนนะครับ ของอาจารย์นักบินนี่แม่นอยู่แล้วแล้วก็ให้หน่อยๆพร้อมนะครับลองลงทุนลองเบิงนะหามาค่าชอบตามอาจารย์นะครับนะครับ มันมันใจร้อยเปอร์
เนาะ
นี่ก็มาตอนนี้ก็มาบ้านที่หมวดเพิ่นถูกหวยน่ะ มาเที่ยวเล่นหาเพิ่นเนี่ย
โอ้ครับ
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะค่ะ
เพิ่น
ผู้เพิ่นได้โชคได้หมาน
ครับ ถูกของของเฉพาะสายของผมยอมรับเลยว่างวดที่แล้วนี่ผู้ ผู้ให้ไปบ่ถูกถูกแต่วิ่ง แต่ว่าผู้ FC เนี่ยถูกกันเพียบหมดเลย
ครับ
ครับ ก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นก็เส้นไป
บนนี่
มือเอื้อนสงสัยสิได้ไปฮอดเพชรบูรณ์พุ่นละเพิ่น เชิญให้ไปเที่ยวอยู่น่ะ
อืม อืมสำหรับลูกสาวลูกชายเนี่ยอัดไปนักแล้วแม่นบ่ครับ งวดนี้ก็ได้
ครับครับ ลูกลูกสายก็ลูกสาวกับลูกชายได้เยอะอยู่งวดที่แล้วนี่
ครับ
อ่ะทวนตัวเลขให้อาจารย์ฟัง
อ่ะอาจารย์ผมขออนุญาตทวนตัวเลขนะครับ
ครับครับครับ
ครับอนักบินงวดวันที่หนึ่งกันยายน 2565 นะครับ วิ่งบน วิ่งสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จับคู่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
ตัวเน้นคือเจ็ดสามเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเน้นๆเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ฝากเลย
ฝากเลยนะครับ ต่อไปเป็นล่างนะครับ วิ่งล่าง วิ่งสามอีกแล้วพี่น้องแม่นบ่ครับ
สามบนสามล่าง
ครับถูกต้อง
อืมจับคู่หกสามศูนย์สาม
ครับ
ตัวเน้นคือหกสามอาจารย์
บ่ต้องกลับพร้อม
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับ
ตรงตรง
แต่ว่ากระสุดแท้แต่พี่น้อง FC เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับสุดแต่แต่พี่น้อง FC แต่ว่าให้สังเกตเบิ่งกันแล้วกันว่าผมเฮ็ดไปเนี่ยบ่เคยกลับจักเที่ยครับ
ครับ
ก็สิประหยัด
ครับ
มันใจแตกบนล่างเลยมันบ่ครับ
ครับมั่นใจเลยทั้งบนทั้งล่างเลยระหว่างหกสามล่างเจ็ดสามบน
ครับอัดไปเต็มๆเลยพี่น้องครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ เอาอาจารย์ฝาก
อ่าจับไปก้อนหมูเด้อ FC เอ้ย
ครับเอาฝากพี่น้อง FC เลยครับท้ายคลิปอาจารย์
อ้าวฝากพี่น้อง FC ทั้งทุกภาค ทุกหมู่แหละครับ อยากให้เล่นของอนักบินงวดนี้ อยากเต็มเต็มๆเลยนักบินมั่นใจมากเลยครับงวดนี้ มั่นใจแบบสุดๆเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้ เพราะว่า เลขส้นกันเหมือนเลยครับงวดนี้เลขเฉพาะของอาจารย์นักบินนะส้นกันเหมือนเลย
ครับ
ขัดมาหน่อยๆเน้นๆเลยเนาะ
เอาให้ FC ทุกคนของเฮฮาผ้ารวยลำลำรวยๆเด้อได้เงินได้ทองใส่กัน ช่วงนี้เงินทองหายากระมัดระวังการจับใจใส่สอยเด้อเอาเอา
เอาขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับมีแค่นี้ละ
ครับสวัส ครับสวัสดีครับ